จะเก็บขากางเกงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นกาว ไม่ต้องใช้เตารีดนะคะ ก็คือทาแล้วก็แปะไปได้เลย พี่โยขับรถผ่านนะคะ เราก็เจอค่ะนี่มีกล้วยไม้ด้วยนะคะ มาจากเมืองไทยด้วย แพ็คมาแบบ บ้านๆถุงแกง รสชาติมันโอเคแหละ แต่ว่ามัน ไม่ใช่ที่คิดไว้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอกกับช่อง okusan pakped เบ็ดเตล็ด Life in Japan ค่ะ อีกหนึ่งเมนูนะคะที่แม่ชอบทำมาให้ ก็คือ ปลาแซลมอนนะคะ ห่อฟอยล์แล้วก็ มาแบบนี้นะคะ ก็คือวัตถุประสงค์เขาก็คือให้ให้อบปลาไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ ในนี้มันก็จะมีเนย มี หัวหอม แล้วก็มีเห็ด ชีตาเกะนะคะ วันนี้เราก็จะ ทำไปเลยแบบนี้ ปกติจะเอามาแบบดัดแปลงนู่นนี่นะคะ แต่ว่า วันนี้ไม่มีเวลา ตื่นสาย ด้านในให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ คือทั้งทั้งพี่โยอ่ะไม่ค่อยชอบหรอก ไม่รู้ทำไมถึงไม่ชอบ ตอบไม่ได้เหมือนกัน อืมเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ ไม่ค่อยชอบ วันนี้ก็เครื่องดูดควันของเรานะคะ ก็ขึ้น ว่าให้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวก็จะ ทำความสะอาดโดยการใส่น้ำ น้ำที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศานะคะ เข้าไปในเครื่องแล้วก็ตัวเครื่องจะทำความสะอาด ตัวใบพัด ตัวดูดควันนะคะ ด้านในเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ สะดวกแล้วก็ประหยัดแรงมากๆนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็เราจะใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ก็คือใช้น้ำที่ สี่สิบ หรือถึง สี่สิบห้า องศา น้ำตัวเครื่องนะคะ พอเรากดปุ่มทำความสะอาดตัวเครื่องก็จะดูดน้ำอุ่นตัวนี้ขึ้นไปนะคะ ไปชำระล้างใบพัดนะคะ ที่มันมีคราบสกปรกติดอยู่นะคะ แล้วก็จะทิ้งน้ำลงมาที่กล่องสีฟ้าอันนี้นะคะ ที่เราต้องทำก็คือว่าหลังจากที่เขาล้างเสร็จก็เอากล่องเอาน้ำในกล่องนี้นะคะ ไปทิ้งเท่านั้นเอง เพราะว่าในส่วนข้างนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องเช็ดมืออยู่ดีเนาะ เพราะว่าแต่มันก็สกปรกไม่มากนะคะ ก็มีคราบมันบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แค่ถอดมาทำความสะอาด จริงๆจะถอดมาล้างอย่างนี้ก็ได้เนาะ ใส่น้ำกันเสียงเครื่อง นี่นะคะก็คือน้ำที่ออกมาจากการที่เขาล้าง ก็จะขุ่นๆประมาณนี้นะคะส่วนของด้านนอกนะคะ ก็จะใช้กระดาษเปียกที่จะที่ใช้สำหรับเช็ดคราบน้ำมันนะคะ ก็มีขายทั้งใน drugstore ทั่วไปนะคะ ซูเปอร์ หรือว่าไดโซก็มีขายค่ะวันนี้นะคะก็ใส่กางเกงตัวที่เคยพับเก็บขาขึ้นนะคะ แต่ว่ามันกลับมายาวเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าอกล่องมันออกนะคะ ก็ที่ลอกออกนะคะ ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึงขามันลอย <laughs> ไม่ได้วัดก่อนที่จะแปะเย็บขาขึ้นนะคะ ก็เลยลอกออก ก็เนื่องจากว่านะคะ กางเกงมันเป็นกางเกงที่บาง มันก็มีความเสียหายนิดหน่อยทีนี้พอลอกออกแล้วนะคะ ยังไงก็ดูกี่ทีกี่ทีก็ยังยาวอยู่นะคะ ละพื้น จะเก็บขากางเกงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นกาว ไม่ต้องใช้เตารีดนะคะ ก็คือทาแล้วก็แปะไปได้เลย จะวัดขากางเกงก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์ ครั้งที่แล้วเสียหาย เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้นะคะ ใช้แล้วจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ให้ดูร่องรอยนะคะ จากการที่เลาะตัวเทป เย็บขากางเกงขึ้นนะคะ ผ้ามันเป็นผ้าที่บางมากๆนะคะ แล้วก็เป็นผ้าปริ้นลายเนาะ ก็จะมีแบบลายแบบโดนลอกนะคะ ถลอกถลอกนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็นปลายขาก็ตัวเองไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่ใช้กับผ้าเนื้อหนาเวลาลอกก็ จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่จะมีปัญหาก็คือว่ามันจะมีเม็ดกาวนะคะ เล็กๆแบบนี้นะ ติด ไม่ ไม่รู้กล้องเห็นไหม มันก็จะมีร่องรอยเนาะ ฉะนั้นเราก็ดูให้ดีนะคะ อาจจะเลือกแปะในที่ที่ มันไม่ค่อยเด่นชัดถ้าเกิดความเสียหายนะคะ ประมาณนี้ น่าจะได้ ครั้งที่เราพับขึ้นมานี่เนี่ย นี่เนี่ย เดี๋ยว เยอะไปเปล่า คือรอยเดิม รอยเดิมอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็แบบว่าเป็นกางเกงขาลอย ก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นกาว คือ ไม่ต้องใช้เข็ม ไม่ต้องใช้ด้ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตารีดนะคะ ใช้วิธีใช้ก็คือทาไปตรงที่ที่อยากจะติดนะคะ แล้วก็แปะ ก็เสร็จเลย หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถซักได้ สำหรับกาวตัวนี้นะคะ ก็ใช้ง่ายๆก็คือติดลงไปในที่ที่เราอยากจะแปะนะคะ ก็เหมือนกาวนั่นแหละ เหมือนทากาวบนกระดาษนะคะ แต่ว่ามาทาที่ผ้าแทนนะคะ ก็บอกว่าหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็สามารถซักได้ และถ้าหากว่ามันลอกออกก็ติดใหม่ เพราะเป็นผ้าที่เนื้อบางนะคะ อาจจะมีเหมือนกาวซึม รอยกาวซึมอะไรอย่างงี้ให้ระวัง แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นผ้าที่เป็นคล้ายๆ พี อี โพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน นะคะ พี พี ซิลิโคน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ในกรณีที่เป็นเสื้อผ้าที่แพงๆนะคะ เช่นสูทหรือว่าเดรสก็ให้ระวังด้วย มันใช้ได้สำหรับกับเสื้อผ้าก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาไปแบบว่าตกแต่งเป็นงานศิลปะ นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ หลังติดแล้วนะคะ ก็ทิ้งให้แห้งสักพักหนึ่งนะคะ อย่างอันนี้ก็คือแห้งแล้วนะคะ ก็ ติดแล้ว นี่นะคะก็คือขากางเกงที่ติดกาวนะคะ ด้วยเจ้ากาวตัวนี้นะคะ ก็สามารถเก็บขากางเกงขึ้นได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เข็มไม่ต้องใช้ด้าย แล้วก็ไม่ต้องใช้เตารีดด้วยนะคะ นี่นะคะคือติดแล้วเรียบร้อย สามารถซักได้นะคะก็คือคำแนะนำก็คือถ้าซักแล้วมันหลุดก็ติดกาวใหม่เท่านั้นเอง เก็บขานะคะ เอาขาขึ้นด้วยกาวติดผ้านะคะ ขาไม่เต๋อนะคะ ครั้งที่แล้วเอาขึ้นเต๋อไปนิดนึง ไม่นิดอะ เต๋อขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะกินโซบะเย็นกับเทมปุระนะคะ ก็ เทมปุระเป็นปลาทาจิอุโอะนะคะ ทอดมาแม่ทอดมาให้นะคะอันนี้ แล้วก็จะอุ่นในหม้อนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แค่ทำเส้นโซบะ แล้วก็กิน กับน้ำเมนซุยุแค่นั้นเองนะคะ ง่ายมากๆ กลางวันนี้นะคะ ง่ายเกือบทุกวันหรือเปล่า แม่บ้านสำเร็จรูปนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำเอง <laughs> อันนี้คืออะไร แล้วก็นะคะสำหรับโซบะนะคะ ก็จะเป็นโซบะที่มีโตโรโรผสมอยู่นะคะ ก็คือมันภูเขายามาอิโมะที่ขูดแล้วนะคะ โตโรโรโซบะ ยามาอิโมะอิรินะคะ พี่โยขับรถผ่านนะคะเราก็เจอ
これは、楽、声優、
เจออยู่เนาะ
声優楽天関係あるのかな。
指輪も増えてる。
指輪、んおー、おー。
名前見せるよ。เมื่อกี้ขับรถผ่าน แล้วพี่โยก็ถอยรถเฉยเลย เหลือบไปเห็นป้ายอะไรบัตรบัตรพนักงานหล่น แล้วก็เป็นของซูเปอร์นะคะ ที่กำลังจะไปซื้อกับข้าวพอดี เซอร์วิสเคาน์เตอร์
あ、すいません。社員の方で、増田さんって方いらっしゃるんですか？あー、郵便局のね、前に落ちてました。いえいえ、いえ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 。
ทำหล่นตอนกลับบ้านนะคะ
うん、今日は帰ったみたい。
อ๋อ
まあそうだよね。帰り道だからね。
何があ、こう。
ブランドが、
อ๋อ
コース、コース。
ราคาเริ่มถูกลงแล้วนะคะ ซื้อไหมอ่ะ
これでもよんエルでしょ。これはコース。
それだけど、
これはコースのちっちゃいやつかな。
ちっちゃいの。
香水のしの大きいの買ってみよ
เลือกนานเหลือเกิน เดินไปเดินมาอยู่จะได้กินไหม
う。わかんない。
ของชอบของชอบต้องเลือกให้ไม่พลาด เรามาดูกล้วยไม้เนี่ยค่ะ นี่มีกล้วยไม้ด้วยนะคะ มาจากเมืองไทยด้วย ซื้อยงแอลผลไม้ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีสาลี่เนาะ พามาดูล็อกพิซซ่านะคะ อันนี้ออกมาใหม่ของนิปปงแฮมนะคะ เป็นชีสกับเห็ดทรัฟเฟิล มีโทรศัพท์มาค่ะ ในการทำ special มิโซะนะคะ จะหาซื้อมิโซะขาว ชิโรมิโซะกับอากามิโซะค่อนข้างยากนะคะ ก็จะมาซื้อที่ร้านแบบที่เขาเป็นร้านขายมิโซะโดยเฉพาะเลย จือมิโซะ นี่ค่ะ แพ็คมาแบบ บ้านๆถุงแกง คืออะไร จะทำผัดฟัก กลายเป็นฟักต้ม น้ำเยอะเชียว เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ กะปริมาณไม่ถูก เศร้า
うん。
ต้มฟัก รสชาติมันโอเคแหละ แต่ว่ามัน ไม่ใช่ที่คิดไว้ 逆に食べやすい
そうだね。うんうん。
กินง่ายกินง่าย ให้เหตุผล ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ